สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กันยายน ถึงวันที่ 14 ตุลาคม ชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานนะคะของชาวราศีกันย์กันก่อนนะคะ การงานในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ The Chariot ค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ Judgment ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ Page of Cups ค่ะ หรือว่าเด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่4ค่ะ Five of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่5ไม้ค่ะ และใบที่5นะคะ The Magician ค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ในเรื่องของการงานของคุณ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์นะคะ มี ความรู้สึกว่าต้อง พูดออกมาบ้างแล้วนะคะ หรือว่าต้องบอกให้กับหัวหน้างานได้รับรู้รับทราบบ้างนะคะ ในส่วนของเนื้องานของชาวราศีกันย์ที่ดูเหมือนจะยุ่งเหยิง แล้วก็ดูแบบเยอะมากเกินไปเหมือน description ของคุณนะคะ หรือ หน้าที่ความรับผิดชอบของคุณนะคะ ตอนที่เข้ามามันมีอยู่แค่ 1 2 3 4 5 แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็น 6 7 8 9 10 คือมันเยอะมากจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องพูดมันบ้าง จะไม่ทนแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์จะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง คุณจะได้ ปลดล็อกในส่วนของหน้าที่ความรับผิดชอบที่คุณมีเนี่ย มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านั้นชาวราศีกันย์นะคะ เป็นคนที่รับจบทุกอย่าง ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม งานเนี่ยมาอยู่ที่ตัวคุณหมดเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วยังมีคนอื่นอีกมากมายในองค์กร หรือว่าในแผนกที่ ที่เขาสามารถที่จะทำได้แต่ดูเหมือนเจ้านายรักอะค่ะ ประมาณว่าเจ้านายรักมากไปหน่อย ก็คือเททุกอย่างมาที่คุณ แต่เดือนนี้ค่ะจะเป็นเดือนที่คุณแบบมีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วต้องจัดการบ้างแล้วต้องคุยบ้างแล้วต้องพูดบ้างแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เดือนนี้อาจจะมีความวุ่นวายในส่วนของเรื่องของงานบ้างนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นการจัดระเบียบในเรื่องของเนื้องานในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ย สามารถทำงานได้อย่างมีความสุขมากขึ้นแฮปปี้มากขึ้น แต่ว่าเดือนนี้มันจะต้องแบบทะเลาะกันซะหน่อย อาจจะต้องแบบคุยกันหรืออาจจะมีข้อโต้แย้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ แล้วก็จะมีในส่วนของการเดินทางไปฝึกอบรมหรือว่าต้องออกไป ทำงานยังต่างจังหวัดหรือว่า ไม่ได้ทำงานอยู่กับที่นะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์จะมีการเดินทางในเรื่องของการเดินทางไปทำงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ บางท่านอาจจะแบบไม่เคยไปไหนเลย เดือนนี้ก็จะมีในเรื่องของการเดินทางอาจจะเป็นการเดินทางไปดูงาน ต่างจังหวัดนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นลักษณะของการ เดินทางไปฝึกอบรมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนของการเริ่มต้นการงานที่ดีนะคะ อีกเดือนหนึ่งของชาวราศีกันย์เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ แล้วการเงินของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Three of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่สามไม้นะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ The Tower นะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ Ten of Coins ค่ะ หรือว่า Ten of Pentacles ไพ่10เหรียญค่ะ ไพ่ใบที่4นะคะ Seven of Wands หรือว่าไพ่7ไม้ค่ะ และใบที่5นะคะ Ace of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่1ไม้นั่นเองค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้นะคะ จะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะคะ มีรายจ่ายที่ เกิดขึ้นแบบกระทันหันด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะ อาจจะเป็นรายจ่ายที่ตัวคุณเองนะคะ ไม่ได้แบบ ตั้งเขาเรียกว่าตั้งในส่วนของค่าใช้จ่ายไว้ มันเป็นลักษณะของรายจ่ายที่เกิดขึ้นกระทันหันนะคะ อาจจะเป็นรายจ่ายในเรื่องของ จะต้องเดินทางด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันต่างๆ แล้วก็เป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่10เหรียญขึ้นมาพร้อมกับ Tower ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินจำนวนมากนะคะ การ ที่จะต้องใช้จ่ายเงินก้อนเงินจำนวนมากนั่นเองค่ะ หรือไม่นะคะ บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ เป็นลักษณะของการเสียเงิน แต่เป็นลักษณะของการลงทุนก็ได้นะคะ การลงทุนใดๆก็ตามนะคะ ชาวราศีกันย์ต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะมีโอกาสนะคะสูญเงินได้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่ราชินีดาบนั่นเองค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะ Temperance ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ Six of Wands ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะ The Lover ค่ะ ไพ่ใบที่5ค่ะ Three of Cups ค่ะ ชาวราศีกันย์คนโสดนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนโสดชาวราศีกันย์มีโอกาสได้พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจนะคะ ในช่วงเวลานี้ ส่วนคนที่มีคู่หรือว่ามีคนรักอยู่แล้วนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของสัมพันธภาพที่เป็นลักษณะของ มือที่3เอาไว้ด้วยนะคะ ที่จะมาเข้ามาสั่นคลอนความรักของคุณนะคะสำหรับคู่ไหนที่มีการทะเลาะกัน อย่าปล่อยให้ คู่ของคุณ คนรักของคุณเนี่ย โกรธนานนะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะมีมือที่3เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับคนรักของคุณ เพราะฉะนั้นอะไรที่พอจะปรับความเข้าใจกันได้ ให้รีบปรับความเข้าใจนะคะ เพราะมีแนวโน้มนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณอาจจะเจอมือที่3เข้ามาแทรก ซึ่งมันอาจจะมาแทรกที่คุณก็ได้ หรือว่าอาจจะมาแทรกที่ คนรักของคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นที่เคยโกรธกันทะเลาะกันมีปัญหากัน เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณนะคะ จะต้องรีบปรับความเข้าใจนะคะ ของคุณกับคนรักค่ะ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะมีแนวโน้มในการที่จะเสียคนรักไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ Oracle กันบ้างนะคะ ว่า Oracle อยากจะแนะนำนะคะ หรือว่าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันย์นะคะ Soulmate นะคะ Oracle กำลังบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ โมเมนต์ณช่วงเวลานี้ เดือนพฤศจิกายนนี้ มันเป็นเดือนที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์มากๆนะคะ Soulmate มันอาจจะเป็นในเรื่องของคู่รักคนรักที่เข้ามาก็ได้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการงานที่มันทำให้ตัวคุณนะคะ รู้สึกแบบมีความสุขมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ คุณจะทำงานแบบมีความสุขหรือว่าในเรื่องของการเงินก็ได้ค่ะ การเงินของคุณนะคะ จะมีโอกาสในการที่จะปลดล็อก แล้วก็มีความผ่อนคลายมากขึ้น มันเป็นลักษณะของความสุขใจ ความรีแลกซ์ ความสบายๆนั่นเองค่ะ ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน มันจะทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้น มีความผ่อนคลายมากขึ้น คนไหนนะคะที่อยากได้แฟน อยากได้คนรัก คุณก็จะมีโอกาสเจอแฟน เจอคนรัก แล้วคนไหนนะคะ อยากให้งานมีความก้าวหน้า งานมีการทำงานที่มีความสุขมากขึ้น คุณก็จะได้ งานที่มีความสุข เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างเดียว แต่เป็นได้หลายๆเรื่องเลยนะคะ ก็ทำให้เห็นว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์เนี่ยรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำทำนายประจำเดือนพฤศจิกายนทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านที่ฟังอยู่ณตอนนี้มีความสุขมากๆนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ